สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูอีกแล้วในชั่วโมงคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ คณิตศาสตร์รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เราจะไปต่อกันจากวันศุกร์ที่ผ่านมาเราเรียนรู้ในเรื่องของทรงกระบอก ทรงกลม กลวย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วันนี้วันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2564 เราจะเรียนต่อในหัวข้อที่ 9.2 สิ่งรอบตัวกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกและกรวยค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเรียนรู้นะคะ สิ่งรอบตัวทรงสี่เหลี่ยมกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกและกรวยแล้ว จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้ นักเรียนสามารถบอกได้ว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวของเด็กๆ มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก หรือกรวย ลองมองๆนะ ว่าอยู่รอบตัวเรามีสิ่งไหนที่คล้ายกับสิ่งรูปเลขาคณิตเหล่านี้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูสิ่งรอบตัวนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนว่า สิ่งที่เด็กๆเห็นตรงนี้คือรูปอะไร จำได้ไหมคะ วันศุกร์ครูโอสอนไปแล้ว มันจะมีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกกลวย อันนี้คือทรงอะไรลูก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เห็นไหม มีมุมสี่มุมนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไป ถ้ารูปลักษณะแบบนี้ เป็นรูปทรงอะไรคะเด็กๆ ทรงกลมเก่งมากค่ะลูก รูปต่อไปนะคะ ทบทวนครูโอขออธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมนะ หลายๆคนที่ครูมันจะมีแบบฝึกหัดหน้าที่ 15 ใช่ไหมลูก ที่เด็กๆจะต้องระบายสีรูปหุ่นยนต์จำได้ไหมคะ แต่หลายๆคนมันจะมีที่คอกับที่หูสองข้างอ่ะของหุ่นยนต์ มันจะเป็นรูปทรงเนี้ย ที่ผิดกันเยอะเลย ทรงนี้เรียกว่าทรงกระบอก เพราะฉะนั้นในเงื่อนไขของหน้า 16 นั้นไอ้หน้า 15 นั้นบอกว่าทรงกระบอกให้ระบายสีเหลือง เพราะฉะนั้นครูโอทักไปแล้วท้วงติงไปแล้วตรวจให้ไปแล้วหลายคนที่พลาดก็ได้แก้ไขมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้ก็เรียกอย่างกล่องคุกกี้อะลูกจำได้ไหมแบบเนี้ยก็เรียกว่าทรงกระบอกนะลูกนะ เป็นทรงข้าวหลาม ทรงกระบอกไฟฉาย กระบอกน้ำ กระบอกขนมไอ้ข้าวหลามอันเนี้ยเป็นลักษณะของทรงกระบอกหมดเลย ทรงกลวยเนี่ยที่ผิดเยอะๆคือทรงนี้เลยที่จำไม่ได้ว่าคือทรงอะไร ถ้ากลมๆอยู่ด้านหน้าทั้งสองด้านนะคะ ถ้ามีกลมๆเนี่ย มีวงกลมอยู่ด้านข้างของทั้งสองด้านน่ะเห็นไหมด้านนี้ก็มีอีกด้านหนึ่งอย่างนี้และจะเป็นลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าทรงกระบอกจำไว้นะลูกนะต่อไปเรียกแบบนี้เรียกว่าทรงอะไรเอ้ยไม่ใช่ทรงดิรูปนี้รูปอะไรคะ รูปกลวยทบทวนไป4อย่างให้แล้วนะ เมื่อเรียนทบทวนให้แล้วเด็กๆไปทำแบบทดสอบพร้อมกันกับครูโอเลยค่ะ ข้อที่1รูปใดคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคะเด็กๆรูปที่1หมวกใช่ไหมนะรูปที่2ฟุตบอลใช่ไหมนะหรือรูปที่3กล่องรังกระดาษ โอ้หลายคนตอบถูกเยี่ยมมากๆเลยลูกในข้อรูปที่3ก็คือกล่องลังหรือลังกระดาษนี่เองนะคะเป็นรูปที่คล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะในชีวิตประจำวันที่เราจะพบเจอนะคะไปต่อข้อที่2ค่ะคำถามถามว่ารูปใดคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปที่1ใช่ไหมรูปที่2ใช่ไหมหรือรูปที่3ใช่ไหม อันไหนคือรูป คล้ายรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก1 2หรือ3คะ เก่งมากๆรูปที่2นั่นเอง ต่อข้อที่3เลยนะพ่อตู้ใช่ไหมคะตู้แบบนี้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอันนี้ไม่ใช่แน่นอนอันนี้ก็ยิ่งไม่ใช่แน่นอนไปข้อที่3กันเลยจ้ารูปใดคล้ายทรงกลม รูปใดคล้ายทรงกลมให้เวลา2วินาที1 2หมดเวลาค่ะ ใครตอบรูปที่1เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะลูกบอลใช่ไหมคะลูกบอลก็ทรงกลมแบบนี้ทรงกลมไหมคะแบบนี้ทรงกลมไหมไม่น่าใช่เนาะเยี่ยมมากๆหลายคนตอบถูกมาแล้ว3ข้อเต็มเลยไปดูข้อที่4กันจ้ารูปนี้คล้ายทรงรูปใดคล้ายทรงกลม แบบนี้ใช่ไหมคะรูปที่1รูปที่2รูปที่3อาจจะมองยากนิดนึง ใช่ไหมแต่เด็กๆมองที่ตรงนี้ค่ะว่า ทั้งหมดมันจะต้องกลมแต่อันนี้มันไม่ได้กลมทั้งหมดใช่ไหมคะหน้าปัดนาฬิกาไม่ได้กลมทั้งหมดเพราะฉะนั้นทรงกลมคือต้องเป็นรูปโลกค่ะ อย่าสับสนนะบางคนเห็นกลมๆหน้าปัดนาฬิกา แบบนี้ด้านหน้าปัดนะเรียกว่าวงกลมแต่ถ้าทรงกลมมันต้องกลมทั้งลูกนะคะเหมือนลูกบอลเหมือนรูปโลกอย่างเงี้ยนะโอเคข้อต่อไป รูปใดคล้ายทรงกระบอก รูปที่1ใช่ไหมลูกรูปที่2หรือรูปที่3รูปไหนคะ เยี่ยมมากๆ หลายคนตอบถูกต้องเลยค่ะ ไหนใครได้5คะแนนเต็มแล้วยกมือ โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่6รูปใดคล้ายทรงกระบอกอีกแล้วค่ะ รูปที่1ใช่ไหม รูปที่2หรือรูปที่3ใครตอบข้อ1นะ ใครตอบข้อ2นะ ใครตอบข้อ3อันนี้ แก้วกระดาษกินน้ำลูก เห็นไหมคะ อันนี้แกนกระดาษชำระหรือแกนกระดาษทิชชู่ อันนี้ลูกแก้ว อันไหนเป็นรูปที่คล้ายทรงกระบอกที่สุด 3 วินาที 1 2 3 เฉลยแล้วนะ เย้ หลายคนตอบถูกข้อที่2หรือรูปที่2นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่7รูปใดคล้ายกรวย โอ้นี่ง่าย ตอบได้ทันทีก็คือ หมวกปีใหม่นั่นเองใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่แน่ๆล่ะ ไม่กรวยแน่ๆ อันนี้ก็ไม่กรวยแน่ๆค่ะ นี่ลูกเต๋าอันนี้ส้มใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่8ข้อสุดท้ายแล้วถามว่ารูปใดคล้ายกรวย โคนไอศกรีม กล่องลังกระดาษ หรือว่า กล่อง ขนมคุกกี้คะ อันไหนลูก เย้ หลายคนตอบถูกคือโคนไอศกรีมนั่นเองใช่ไหมคะ เป็นรูปกรวย ทีนี้เปลี่ยนใหม่จากอันเนี้ยถามจาก คำถามที่เป็นข้อความแล้วมาหารูปภาพ ถ้าเป็นข้อนี้ครูกำหนดรูปภาพแล้วให้เด็กๆไป ให้กำหนดไปดูว่ารูปที่กำหนดเนี่ย เป็นรูปที่คล้ายกับรูปเรขาคณิตใด มองกลับบ้างนะ เมื่อกี้ถามจากว่าอันไหนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แต่อันนี้ถามกลับจากรูปเนี้ย เป็นรูปที่คล้ายกับรูปเรขาคณิตชนิดใด รูปโลกค่ะ เมื่อกี้เราผ่านมาแล้ว อะไรลูกเป็นทรงอะไรเนี่ย ทรงกลมใช่ไหมคะ บรรทัดแรกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกกรวย นะ หลายคนตอบถูกไปดูข้อที่2ออมสินค่ะ ออมสิน รูปนี้คล้ายรูปเรขาคณิตใด ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม ทรงกลมใช่ไหม ทรงกระบอกหรือกรวยลูก เฉลยแล้วนะ ใครทายถูกว่าคือ ทรงกระบอกเก่งมากๆ ไหนใครถูก ทั้งหมดยังไม่เคยผิดเลย ยกมือ เก่งมากเลยลูก ต่อไปข้อที่3ค่ะ รูปนี้คล้ายรูปเรขาคณิตใดคะ รูปสี่เหลี่ยมมุม ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกหรือกรวยลูก โอ้ เป็นเหลี่ยมๆแบบเนี้ย อย่างเดียวเลยคือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ เยี่ยมมากๆค่ะลูก ถูกกันเยอะเลย ต่อไปข้อที่ 4 โห แบบนี้รูปอะไรลูกเลยไม่ต้องตั้งคำถามเลย เด็กๆบอกครูโอได้ไหมรูปอะไร ตอบได้ทันทีว่าคือ คล้ายกับรูปเรขาคณิตชนิดไหนคะ กรวย ปรบมือตัวเองหน่อย รวมมาแล้ว8บวก4เป็น 12 ข้อใครได้เต็ม 12 ปรบมือตัวเองกับความเก่งความเลิศของตัวเองเลยนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้นั่นก็คือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจากรูปนี้ในชีวิตประจำวันก็จะมีคล้ายกับกล่องดินสอก็เป็นคล้ายนะ ชั้นนะคะ หรือกล่องชอล์กคล้ายหมดเลยนะคะ ทีนี้ได้ทรงกลมสิ่งที่มีในชีวิตประจำวันที่คล้ายกับทรงกลมมีอะไรบ้าง ฟุตบอล ลูกโลก ลูกแก้ว ลูกบอล เยอะเลยนะคะ ทรงกระบอกมีรูปใดที่คล้ายทรงกระบอกบ้าง กระปุกออมสิน กระบอกน้ำ เห็นไหมคะที่ผิดกันเยอะๆคือแบบนี้นะ เรียกว่าทรงกระบอกนะลูกนะ แบบนี้กล่องขนมคุกกี้ค่ะ ก็เป็นทรงกระบอกนะลูกคล้ายนะคะ คล้ายทรงกระบอกนะ และกลวย สิ่งที่มองง่ายบางคนจะจำง่ายคือจำกลวยนี่แหละ หมวกปีใหม่ โคนไอศกรีม หรือแก้วน้ำกระดาษนั่นเองค่ะ สรุปแล้วสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ สิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เช่น กล่องชอล์กที่ครูโอสรุปไปเมื่อกี้เนาะ สิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายทรงกลม เช่น ลูกบอล อะไรอีกคะ เมื่อกี้ลูกโลก ลูกฟุตบอลได้หมดเลย สิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายทรงกระบอก เช่น กระป๋องนม กระป๋องน้ำอัดลม ใช่ไหมคะ กระบอกไฟฉาย อะไรอีก แกนกระดาษทิชชู่เยอะเลยนะคะ และสิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายกรวย เช่น หมวกปีใหม่ อะไรอีก แก้วน้ำ กลวยแก้วน้ำ กลวยกรองนะคะ เยอะเลย เราสามารถมองดูนะคะว่ารอบๆตัวเราอยู่ที่บ้าน มีลักษณะ สิ่งของที่อยู่ในบ้านมีลักษณะคล้ายกับรูปเรขาคณิตชนิดใดบ้าง เด็กๆลองดูนะคะ เมื่อเข้าใจแล้ว เด็กๆจะต้องได้ทำแบบฝึกหัด 9.2 หน้า 16 ถึงหน้า 18 ค่ะลูก ครูโอจะช่วยอ่านโจทย์และยกตัวอย่างช่วยเป็นบางข้อนะคะ ไปดูที่หน้า 16 ค่ะ ข้อที่ 1 เขียนวงล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะคล้าย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกและกรวย ไปดูค่ะกำหนดเงื่อนไขแรกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากว่าจากภาพ ตัวอย่างแรกเนี่ยต้นกำเนิดหรือตัวอย่างต้นแบบเนี่ย แล้วจาก3ภาพนี้ภาพไหนที่คล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกระเป๋าเดินทางที่นั่งหรือกระบอก ไฟฉายเปล่าไม่มั่นใจ อันนี้ง่ายเด็กๆวงไหนคะ ไหนใครคิดว่ากระเป๋าเดินทาง เยี่ยมมากๆอันนี้ครูโอยกตัวอย่างแค่ข้อเดียวนะคะ ที่เหลือทรงกลม ทรงกระบอกและกรวยเด็กๆไปวงได้อย่างแค่ละ1ภาพเท่านั้นนะลูกอย่าวงหลายรูปนะแต่ละบรรทัดนะไม่ใช่กระโดดเอาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมาอยู่บรรทัด2ไม่ใช่นะ เด็กๆจะต้องดูในเงื่อนไขที่ตรงบรรทัดเดียวกันนะลูกนะบรรทัดที่2ทรงกลมคือรูปไหน บรรทัดที่3ทรงกระบอกที่คล้ายคือรูปไหนและบรรทัดที่4กรวยรูปไหนที่คล้ายกับกรวยนะคะ ไปดูหน้าต่อไปหน้า17ข้อที่2เขียนวงล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างย้ำสิ่งไหนต่างจากพวกนั่นเองค่ะ มาดูว่ากล่องลังกระดาษ กล่องสี แก้วน้ำกล่องดินสอ สิ่งของใดที่ไม่เหมือนเพื่อนหรือต่างจากเพื่อน วงล้อมรอบเด็กๆคิดว่าอันไหนคะ เยี่ยม ง่ายไหมลูกง่ายมากๆเลยเด็กๆทำได้อยู่แล้ว ที่เหลือเด็กๆสังเกตให้ออกนะลูกนะว่าสิ่งไหน ใน4ภาพนี้ที่ไม่เหมือนเพื่อนใน4ภาพนี้ที่ไม่เหมือนเพื่อนและใน4ภาพนี้ที่ไม่เหมือนเพื่อนไม่เข้าพวก แตกต่างจากพวกนั่นเอง ไปหน้าสุดท้ายค่ะเติมคำตอบเขาให้เด็กๆนับจำนวนรูปทรงต่างๆแล้วเช็คว่ามีทั้งหมด กี่ภาพ เด็กๆไปดูค่ะครูจะพาทำ2ข้อ สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีกี่รูป ครูโอมองอันแรกเลย เห็นไหมคะ กล่องนี่คืออันที่1ชั้นตู้เก็บของอันที่2 2แล้วนะ โต๊ะหน้าโต๊ะนี่คือใช่นะคะ3ครูโอจะนับเฉพาะที่ปรากฏนะที่อื่นไม่เห็นครูโอไม่นับนะ3แล้วนะคะ4ขาโต๊ะที่1 5 6 7 8 9 10และ11กล่องสีค่ะ เพราะฉะนั้น รูปที่มีคล้ายลักษณะคล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีทั้งหมด11รูปนั่นเองค่ะเด็กๆไปดูข้อ2ที่ครูโอจะพานับมานับช่วยกันนะ สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงกระบอกมีกี่รูป ให้เวลาดูแป๊บ อันไหนลูกที่ทรงกระบอก ครูโอเห็นอย่างแรกเลยคือ ที่นั่ง เห็นไหมคะ อย่าพลาดนะแบบนี้คือที่นั่งที่เป็นทรงกระบอก ลักษณะคล้ายแบบนี้จำได้ไหมคะ อย่างที่สองคือ เห็นไหมคะ แก้วแจกันที่ใส่น้ำใส่ดอกไม้ 2แล้วนะ 3 เห็นไหมคะ นี่ก็ทรงกระบอกนะ เก้าอี้นะคะ หัวเก้าอี้นั่นเองนะคะ 3 แล้ว 4 นะคะ 4 นะเก้าอี้ตัวที่2ไม่นับขานะคะไปเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วนะ และ เห็นไหมคะที่อยู่ตรงกลาง ขวดสีมีกี่ขวดและมี3ขวด 4 แล้วก็นับเพิ่ม 5 6 7 สรุปได้ว่า รูปที่มีลักษณะสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกับทรงกระบอกมีทั้งหมด 7 รูปนั่นเองค่ะเด็กๆที่เหลือ สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงกลมเด็กๆหาให้เจอว่ามีทั้งหมดกี่รูป สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกรวยมีกี่รูป เช็คให้ถูกนะคะหาคำตอบให้ถูกต้อง อย่าลืมเหมือนเดิม ภาพนิ่งถ่ายภาพตอนเด็กๆดูคลิป ถ่ายภาพตอนเด็กๆทำแบบฝึกให้ครูโอเห็นหน้าด้วยยิ่งดีนะลูกนะเพราะครูโอจะไปสรุปเป็นรายงานเด็กๆจะได้โชว์ใน รายงานการสอนออนไลน์ที่ครูโอจะได้ทำนะคะเพราะหลายคนครูโอไม่เห็นหน้าก็ เอาไปใส่แต่ตอนไปดูแล้วจะไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยนะลูก โอเค จบแล้วค่ะคลิปนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสู้ๆนะคะทุกคน วันนี้ครูโอขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ